พอเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันกระทบเป็นมุมกว้างแต่เราเห็นด้วยครับว่า ถ้ารวยแล้วก็แบ่งบ้างนะครับอันนี้ก็เห็นด้วย2 นาทีสุดท้ายนะครับสำหรับ ทุกพรรคนะครับว่า จะฝากอะไรนะครับว่าวันที่14พฤษภาคมนี้แล้วเข้าคูหาเนี่ยอันนี้ช่วงขายของเต็มที่แล้วครับ เลือกเราจะได้อะไรบ้างนะครับแล้วก็ เชิญชวนนะครับให้ไปเลือกตั้งวันที่14ด้วย แนวคิดหลักของพรรคเป็นการจูงใจนะครับให้คนเนี่ยออกไปเลือกตั้ง ไม่จับแล้วเมื่อกี้ไล่กันมาอย่างนี้ขอไล่จากก้าวไกลไปทางประชาธิปัตย์นะครับ2 นาทีครับเดี๋ยวเริ่มจากทางก้าวไกลนะครับ
ก็อย่างหนึ่งที่ผมอยากสื่อสารนะครับก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสุดท้ายที่ผมว่าถ้าผมจะใช้คำหนึ่งก็คือตอนนี้ไม่ใช่เวลามาหาทางเลือกแล้วแต่จริงๆคือหาทางรอดให้กับประเทศ นะครับคำว่าหาทางรอดให้กับประเทศเนี่ยผมว่าชัดเจนที่สุด 8-9 ปีที่ผ่านมาทางรอดเดียวของประเทศคือไม่ใช่ไปเลือกพรรคที่สืบทอดอำนาจนะครับแล้วปฏิวัติเข้ามาเข้าสู่อำนาจเพราะฉะนั้นสำหรับผมเองพรรคก้าวไกลมีจุดยืนชัดเจนว่ามีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงพูดตรงกันทุกเวทีนะครับอย่างที่สองเนี่ยผมเชื่อว่าในฝั่งของเรียกว่าฝั่งประชาธิปไตยด้วยกันเองก็ตามนะครับผมคิดว่าความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยก็คือแม้แต่เป็นพรรครัฐบาลเองก็ต้องมีสัดส่วนที่มาจากพรรคร่วมให้มีความหลากหลายเพราะแต่ละพรรคการเมืองก็มีชุดนโยบายที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนครับจริงๆแล้วชื่นชอบนโยบายไหนชื่นชอบอุดมการณ์พรรคไหนออกไปกาพรรคนั้นนะครับอย่าไปคิดว่าจะออกไปเลือกแล้วจะแพ้นะเดี๋ยวคะแนนตกน้ำเดี๋ยวกลายเป็นว่าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามชนะขึ้นมานะครับผมขอยกตัวอย่างง่ายๆอีก1นาทีสุดท้ายมีเรื่องเล่าในการเลือกตั้งปี62ทุกท่านทราบไหมครับว่าคุณพ่อผมเองเนี่ยเขาเองก็ไปชุมนุมเสื้อแดงมาเหมือนกันนะครับเป็นนักต่อสู้ในระบอบประชาธิปไตยเหมือนกันเคยโดนกระสุนเฉี่ยวหัวเหมือนกันเนี่ยแต่62เขาไม่ได้เลือกผมเพราะเขากลัวแพ้ นะครับแต่ผมมายืนอยู่ตรงนี้มานั่งอยู่ตรงนี้เพราะผมชนะในเขตเลือกตั้งผม นะครับแล้วก็เขาก็เห็นประวัติการทำงานที่ผ่านมาของพรรคก้าวไกลจนวันนี้เขากลับมาบอกลูกชายแล้วว่าครั้งนั้นเขากลัวที่จะแพ้จริงๆเขาถึงไม่เลือกแต่ครั้งนี้เขายืนยันว่าเขาจะเลือกก้าวไกลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะเอาตัวอย่างชีวิตจริงของผมเลยเนี่ยนะครับเล่าถ่ายทอดสู่ทุกท่านนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ตัดสินใจด้วยหัวจิตหัวใจชอบจุดยืนชอบความชัดเจนชอบความจริงจังชอบความจริงใจพรรคไหนชอบอุดมการณ์พรรคไหนออกไปกาพรรคนั้นนะครับแล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
ประเทศไทยครับจะเป็นประเทศที่เปลี่ยนจากพี่ใหญ่ที่หมดสภาพกลายเป็นพี่ใหญ่ที่เป็นผู้นำ ประเทศไทยจะมีเศรษฐกิจที่โตอย่างน้อย 5% ต่อปีโดยเฉลี่ย ประเทศไทยจะมีเขตธุรกิจใหม่ในการเชื่อมทุกภาคส่วนในการดึงดูดและเป็นแม่เหล็กในการดึงดูด FDI ประเทศไทยจะมีระบบการชำระเงินรูปแบบใหม่ที่ใช้บล็อกเชน ประเทศไทยจะมีระบบการระดมทุนคู่ขนานทั้ง Set Index และตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ประเทศไทยจะมีรถไฟความเร็วสูงครับเชื่อมเขตธุรกิจใหม่ 4 แห่ง ประเทศไทยจะมีรถไฟขนส่งสินค้า เชื่อมระหว่างหนองคายลงสู่แหลมฉบังเพื่อตอบรับยุทธศาสตร์การออกทะเลสู่จีน นะครับ ประเทศไทยจะมีค่าแรงขั้นต่ำครับ 600 บาท เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 ในการยกระดับคน ยกระดับรายได้ของคนกว่า 20 ล้านคน ประเทศไทยจะมี 30 บาทรักษาทุกโรคครับที่เป็นสวัสดิการที่จะเข้าไปโอบอุ้ม ให้ประชาชนมีเครื่องยืนยันว่าจะมีสุขภาพและพลานามัยที่ดี ประเทศไทยจะมีเครือข่ายโครงข่ายที่รองรับความสำเร็จของ 70 นโยบายของพรรคเพื่อไทย ว่าทุกครัวเรือนจะมีรายได้อย่างน้อย 20,000 บาท ถ้าทั้งหมดนี้คือประเทศไทยที่ท่านฝัน ประเทศไทยที่ท่านอยากเห็น เดินไปพร้อมกับเราครับ เบอร์ 29 พรรคเพื่อไทยครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับจากพรรคเพื่อไทยครับ จากพรรคพลังประชารัฐ timer ขึ้นครับเชิญครับ
ครับ พูดสั้นๆให้เข้าใจใน2นาทีนะครับ คือ อยากจะบอกว่า1คือเราจะมาสร้าง ช่วยกันนะครับ สร้างรายรับนะครับ ลดรายจ่ายนะครับ แล้วก็ประเทศไทยต้องทันสมัยขึ้นจับต้องได้และไม่ขายฝัน วันนี้เรามีนโยบายดูแลตั้งแต่ครรภ์มารดานะครับ สู่เชิงตะกอนเลยนะครับ คือเกิดดีนะครับ โตมั่นคง แก่ตัวลงสุขสบาย เกิดดีคือรู้ว่าเกิดเนี่ยภายใน 5 เดือนนะครับ มีเงินนะครับของทางภาครัฐเนี่ยมอบให้กับมารดา 50,000 บาทนะครับ พอ โตมาแล้วนะครับผมก็เรียนฟรีนะครับถึงปริญญาตรีเรียนดี ส่งถึงปริญญาเอกนะครับ แล้วก็ให้เด็กๆวัยรุ่นทุกๆคนเข้าถึงโครงการสตาร์ทอัพนะครับเข้าถึงแหล่งเงินทุน ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ไม่ต้องไปนอกระบบ เข้าถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านมา 14 ล้านคนได้รับสวัสดิการแห่งรัฐ บางท่านตกหล่น เราเอามารีใหม่ครับ คนที่ตกหล่น เราไม่มองข้ามครับ เราก็จะเปิดให้เขา register เข้าระบบกันใหม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลุงป้อม 700 บาท แล้วก็มอบเงินเข้าไปในบัตรอีก 30,000 บาท ที่ไม่ใช่เงินดิจิตอล แล้วก็ใครที่เป็น ผู้ประกอบการหรือเกษตรกร มอบเงินช่วยเหลือธุรกิจอีก 50,000 บาทนะครับ บวกกับนะครับแก่ตัวลงสุขสบาย เรามีโครงการ 3 4 5 6 7 8 3,000 4,000 5,000 สำหรับคน 60 70 80 จะได้ไม่ต้องถูกลูกหลานมองว่าพวกท่านคือภาระ เพราะพวกท่านไม่ใช่คือภาระ พวกท่านคือบุคลากรที่มีคุณค่าต่อประเทศนี้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจะต้องถูกลูกหลานมองว่าคือภาระนะครับ นี่คือสิ่งที่พลังประชารัฐจะมอบให้กับทุกคนครับ
ขอบคุณครับจากพรรคพลังประชารัฐครับ ต่อไปพรรครวมไทยสร้างชาติครับใช้โพเดียมไหมฮะ โพเดียมนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ขอยืนหน่อยครับ
timer ขึ้นครับ เชิญครับ
ครับก็พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับโดยการนำ ของท่าน แคนดิเดตนะครับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ผ่านมาได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่า ท่านได้มีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นคมนาคม ด้าน infrastructure ต่างๆด้านดิจิทัลได้อย่างเข้มแข็งนะครับแล้วเราก็รู้แล้วว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อคือเรากำลังขับเคลื่อนสิ่งต่างๆให้เขาเรียกว่าให้ขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับอย่างที่บอกว่า data is the new oil data ของประชาชนคือสำคัญที่สุดดังนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเราได้ทำแล้วครับ เรามี government cloud มีส่วน cloud กลางภาครัฐที่เก็บข้อมูลทุกกระทรวงจะมาอยู่บน cloud แล้วเอา big data มา analysis อีกทีหนึ่งนั้นเราจะรู้ว่าการออกนโยบายต่างๆที่ตรงใจประชาชนตอบโจทย์ความต้องการประชาชนคือการใช้ data ตัวนี้นะฮะในการที่จะมาออกนโยบายที่ตรงจุดตรงเป้านะครับขับเคลื่อนได้ต่อโดยที่ไม่ต้องรอเพราะว่าทำมาแล้วทำอยู่แล้วต้องทำต่อไปนะครับและนี่สิ่งที่เรายึดมั่นแล้วก็เรามีคนรุ่นใหญ่และรุ่นใหม่ที่มีประสบการณ์นะครับและมีความตั้งใจที่จะมาขับเคลื่อนด้วยกันนะครับดังนั้นคือพรรครวมไทยสร้างชาติเท่านั้นครับที่จะเป็นทางออกที่จะช่วยให้ประเทศขับเคลื่อนได้ต่ออย่างต่อเนื่องและไร้รอยต่อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สั้นๆครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญครับจากพรรคประชาธิปัตย์ครับ timer ขึ้นครับ ครับ
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ทุกครั้งที่จะเดินไปสู่การเลือกตั้ง มันคือการเลือกอนาคต ของพี่น้องประชาชน เรียนรู้บทเรียนในอดีต ที่เคยผิดพลาดมา และ มองไปสู่อนาคต ที่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชน เป็นเรื่องใหญ่ครับ สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ตัดสินใจ สำหรับเด็กรุ่นใหม่ ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ พิจารณาพรรคประชาธิปัตย์นิดหนึ่งนะครับ เราต้องเลือกคนที่ชอบพรรคที่ใช่ แต่คำว่าพรรคที่ใช่คืออะไร พรรคที่ใช่ก็คือพรรคที่มีนโยบายที่ตอบโจทย์ของประชาชนอย่างแท้จริง พรรคประชาธิปัตย์มีนโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติ เราสร้างเงินให้ประชาชน สร้างเงินให้ประเทศ สร้างคนให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้มีการศึกษาที่ดี ที่ตรงกับความต้องการของตลาด สร้างชาติในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเป็นประชาธิปไตยที่ทำให้ท้องอิ่ม ลองไปดูนโยบายพรรคประชาธิปัตย์นะครับ เราประกาศไปแล้ว 16 นโยบาย ซึ่งเป็นนโยบาย ให้เศรษฐกิจฐานรากมีความ มั่นคงแข็งแรง ดูแลพี่น้องประชาชนที่เปราะบางที่สุด ประชาชนทั้งประเทศวันนี้ ต้องเผชิญกับปัญหามากมาย ค่าน้ำมันแพงแก๊สแพงไฟฟ้าแพงประชาธิปัตย์ลดทันทีฮะ ค่าไฟต้องลดไม่ต่ำกว่าบาทถึงบาท50นะครับ ดอกเบี้ยแพง ลดเหมือนกันครับ ต้นทุนการผลิตแพงลดครับแต่เราต้องโตด้วยความเก่งเราให้พี่น้องประชาชนยืนอยู่บนขาตัวเองได้ด้วยความเก่งเท่านั้นครับไม่ใช่ลดแลกแจกแถมและพึ่งพาและเสี่ยงประเทศครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครบถ้วนแล้วนะครับทั้งหมดนะครับทุกพรรค อยากถามเองอะในฐานะของประชาชนไล่ถามทีละพรรคเลยได้ไหม สองพรรคก่อนเลยนี้รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ LGBT ครับ เพราะผมไม่เคยเห็นนโยบายของรวมไทยสร้างชาติพูดถึงเรื่อง LGBT คนก็ชอบบอกว่าทหารไม่ค่อยถูกกับกระเทย เอาไงดีฮะนโยบาย LGBT มีไหมฮะที่พรรค
จริงๆแล้วก็เราเห็นความสำคัญอยู่แล้วครับจริงๆแล้วในแม้ทั้งตัวสมัครผู้สสแล้วกันผมบอกเลยว่าก็มีอยู่หลายท่าน นะครับชัดเจนเลยดังนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีเขาเรียกว่าการแบ่ง อะไรก็ตามหรือเรามีการสนับสนุนแค่ว่า มันก็คือเขาเรียกว่าคือคนคนหนึ่งที่สำคัญแล้วมีความสามารถโดยเฉพาะ LGBT เนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถพิเศษเยอะกว่าปกติ
โอเค เข้าไปเนี่ย สองวาระแล้วถูกไหมฮะ ถ้าเข้าไปในสภาวาระสามจะ ฮัลโหลฮัลโหลโอเคเข้าไปสองวาระแล้ว วาระที่คือเนื่องจากว่าคืออย่างนี้ผมไม่ถามสามพรรคเนี่ยเพราะว่าท่านจุรินทร์เนี่ยแกนั่งเป็นไอ้นี่อยู่แล้วไอ้เรื่อง สิทธิเท่าเทียมก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเขาชัดเจนอยู่แล้วนะครับแคนดิเดตนายกเนี่ยเขาโพสต์ทุกวัน <laughs> นะครับ LGBTQIA+ ทีนี้เอาอันนี้ก่อนเข้าไปวาระสามเนี่ย ยกมือให้กี่คนก็จะยกให้ถูกไหมครับ
ครับผมก็คิดว่า คุณฟิล์ม
คือจะบอกว่าคือประชาชนอาจจะไม่รู้ว่าลุงป้อมเนี่ยแกเป็นประธานนะครับอยู่ในกรรมาธิการอยู่ด้วยนะครับในเรื่อง LGBT เนี่ยแกก็สนับสนุนอยู่ด้วยนะ
คืออย่างนี้ประเด็นก็คือว่าภาพที่ออกไปกับพับบิกเนี่ยมันไม่เห็นเลย
เข้าใจครับเข้าใจ
มันไม่เห็นเลย
อาจจะมองว่าทหารไม่ชอบหรือเปล่าจริงๆไม่เกี่ยวเพราะลุงป้อมพบได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น LGBTQ+ แม้แต่น้องไมค์เนี่ยลุงป้อมก็ยังเรียกมาพบเลย คือไม่มีนะครับคือมันเป็นเพียงแค่ภาพข่าวเฉยๆแต่ว่าในตัวบุคคลแล้วเนี่ยรักทุกคนสนับสนุนความเท่าเทียมเต็มที่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฟังอยู่นะครับก็คือสบายใจได้นะครับเดี๋ยวได้แต่งงานแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ไปคำนวณค่าสินสอดก่อนนะครับ ก้าวไกล ไม่ประเด็นเมื่อกี้ไม่ถาม <laughs> ถามอันใหม่นะครับ ประเด็นของก้าวไกลเนี่ย หลายคนเนี่ยเขาชอบนโยบายก้าวไกลมาก แล้วก็ ทุกวันนี้ก็โอ้โหโดนใจก็คือก็ยืนมีจุดยืนนะครับชัดเจนในทุกๆเวที พอยก็คือว่า คนเริ่มกลัวว่า เอ้ยเขาจะไม่เอากับเราหรือเปล่า กลัวว่าสุดท้ายแล้วไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยนโยบายที่บอกมาเนี่ยมันจะไม่เกิดเลยสักอัน อันนี้ ยังไงครับผมให้นาทีเดียวนะ
จริงๆที่ก้าวไกลชัดเจนอย่างเดียวก็คือเรื่องของตรงข้ามกับแนวคิดประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นพรรคไหนที่สืบทอดอำนาจมีทหารไปอยู่ในพรรคเรา ไม่สามารถร่วมได้จริงๆนะครับแต่พรรคอื่นเราเปิดกว้างหมดนะครับมองไปทางข้างๆก็ยินดีร่วมรัฐบาลนะฮะแต่ว่าก็แน่นอนที่สุดแหละตอนที่จะร่วมนะครับมันก็จะต้องมีข้อตกลงกันว่าเนื่องจากเราไม่มีทางหรอกก้าวไกลไม่มีทางกินทั้งแบบ500ที่นั่งอยู่แล้วไม่มีทางเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีข้อตกลงกันระหว่างร่วมรัฐบาลว่าอะไรผลักได้ไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ก้าวไกลชัดเจนวันนี้ได้แน่นอนก็คือถ้าเราจะร่วมรัฐบาลกับใครเราจะมีการเซ็น MOU ร่วมกันว่าอะไรเป็นจุดยืนที่ก้าวไกลถอยไม่ได้แล้วทุกพรรคที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเซ็น MOU ร่วมกันถึงเวลาเข้าไปทำหน้าที่เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยมีใครงองแงขึ้นมาไม่ทำตามข้อตกลงไม่ยอมผลักดัน
ก็ถอย
นโยบายเราก็เอา MOU มาเปิดเผยต่อหน้าประชาชนได้เลยนะว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่คุณผิดสัญญาไม่ใช่ก้าวไกลผิดสัญญาพอที่ผ่านมาถ้ามันกลมกันเป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเนี่ยถึงเวลาเข้าไปอ้าวทำไมนโยบายนี้เป็นของก้าวไกลทำไมไม่ผลักดัน คนก็อาจจะโทษก้าวไกลว่าคุณไม่ผลักดันหรือเปล่าแต่จริงๆเราจะเอา MOU มาเปิดเผยเลยด้วยซ้ำว่าเนี่ยมันเป็นข้อตกลงแล้วพรรคก้าวไกลยืนยันแล้วว่าตอนร่วมรัฐบาลเราจะผลักดันเรื่องนี้แต่เกิดจากเหตุอุบัติเหตุในอนาคตข้างหน้าที่พรรคร่วมงองแงอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ยอมผลักดันนโยบายร่วมกันนะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าสามารถผลักดันวาระการเมืองไทยไปข้างหน้าได้นะซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ประเทศตะวันตกเขาทำกันด้วยครับ
โอเค เพื่อไทยบ้างครับ เพื่อไทยเนี่ยโดนกระหน่ำมาโดยตลอดเนื่องจากว่า เราเนี่ยเป็นรัฐบาลมาตลอดชนะการเลือกตั้งมาทุกครั้งทุกครั้งนะครับ แต่โดนโจมตีเรื่องของทุจริตคอร์รัปชัน ขอนโยบายเรื่องทุจริตคอร์รัปชันครับ1 นาที
ครับผมคิดว่าเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันต้องมาดูที่ตัวสาเหตุว่าที่เป็นมีการพูดถึงในสังคมเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงอย่างไรนะครับมันเป็นการทุจริตในเชิงของตัวนโยบายหรือคนที่อยู่ในระดับปฏิบัติการนะครับผมว่าตรงนี้มันต้องแยกให้ชัดนะครับนโยบายเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นจุดยืนของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับทุกนโยบายของเรา 1 เราต้องทำให้สำเร็จและต้องส่งมอบให้ได้ทั้ง70นโยบายนะครับ2ทุกนโยบายจะต้องไม่มีข้อเกี่ยวพันกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับนโยบาย Digital Wallet นะครับซึ่งเป็นนโยบายที่ใช้เงินเยอะเรายอมรับนะครับ 560,000 ล้านทุกบาทมันลงถึงมือประชาชนทันทีตั้งแต่วันแรกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่มีเรื่องไม้เรื่องไอติมเรื่องอะไรต่างๆนานานะครับอย่างที่มีการเอาไปพูดกันเพราะ 560,000 ล้านวันแรกคุณนัดได้ 10,000 บาททุกคนได้ 10,000 บาทหมดนะครับเอาไปใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพราะฉะนั้นเป็นจุดยืนที่สำคัญของเรานะครับ1นโยบายต้องสำเร็จและ2นโยบายต้องไม่มีคอร์รัปชันครับ
ก็คือเข้าถึงมือประชาชนได้โดยตรงผ่านตรวจสอบได้ผ่านเทคโนโลยีที่เป็นธรรมนะครับโปร่งใส อ่ะประชาธิปัตย์ครับ หลายคนเนี่ย บอกว่าครั้งนี้ประชาธิปัตย์เนี่ย อาจจะได้ที่นั่งไม่เยอะมาก ทีนี้ผมเนี่ย เป็นแฟนคลับประชาธิปัตย์ผมเป็นนี่นะยุวประชาธิปัตย์นะตั้งแต่เบบียังเยาว์วัย ถามว่า ครั้งนี้เนี่ย ผมจะไม่บอกแล้วว่าเราจะ estimate ตัวเลขเท่าไหร่เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของประชาชนแต่อยากให้ประชาธิปัตย์เนี่ย ให้ความมั่นใจกับประชาชนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ประชาธิปัตย์เนี่ยยังคง DNA อะไรบ้างที่จะส่งต่อไปหากได้มาเป็นรัฐบาลในรอบนี้ครับ
ประชาธิปัตย์เป็นพรรคเดียวที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุด ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยในภูมิภาคนี้ด้วย ปีนี้ปีที่ 78 อุดมการณ์ของพรรคตั้งแต่วันที่ตั้งจนถึงวันนี้ยังทันสมัยที่สุด และยอมรับโดยประชาคมโลก ที่นั่งตรงนี้ทุกคนไม่มีใครเลยที่อ้างประชาธิปไตยแต่เป็นสมาชิกขององค์กรประชาธิปไตยของโลกยกเว้นประชาธิปัตย์เท่านั้น ผมดำรงตำแหน่ง4 ปีครับรองประธานจากการเลือกตั้งจาก100 ประเทศ140 พรรคการเมืองครับ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยต้องอยู่ใน DNA ด้วยการกระทำไม่ใช่คำพูด ต้องพิสูจน์ทุกคนต้องพิสูจน์แล้วผมอยากเห็นทุกพรรคเข้าไปสมัครเป็นสมาชิกนะแล้วลองดูว่าเขาจะรับ หรือไม่รับยังไงนะครับไม่ใช่คำพูดคำพูดไม่พอครับ นะครับ อันที่สองเนี่ย จากการลงพื้นที่นะครับ ก็เห็นได้ชัดว่าดีขึ้น ทุกพื้นที่กว่าที่โพลหลายโพลพูด เราก็ทำโพลของเราเองนะครับก็ เลขาพรรคผอ.เลือกตั้งก็มีความมั่นใจว่าจะได้ไม่น้อยครับ ไม่น้อยอย่างที่คิดนะครับก็เราก็หวังว่าเลขาก็พูดชัดเจนไม่น้อยกว่าเดิมแต่เท่าที่ฟังจนถึงวันนี้น่าจะมากกว่าเดิมเยอะ นะครับก็กทมครับ เลือกตั้งสกเนี่ย เราได้9ที่นะฮะสสเรา0แต่เรา9ที่แล้วที่2อีก7ที่ครับเพราะฉะนั้น ดูไม่เลวครับดูไม่เลวก็ลองให้ประชาชนตัดสินใจครับณวันนี้ไม่ต้องมาโฆษณากันเองให้ประชาชนตัดสินใจว่าอยากจะเลือกพรรคที่ชอบคนที่ใช่ยังไงบ้างแต่อยากให้เลือก ด้วยนโยบายที่ตอบโจทย์ของประชาชนครับเลือกประชาธิปัตย์พรรคเบอร์26ครับ
พรรครวมไทยสร้างชาติครับ โดนครหาว่าพัวพันทุนใหญ่ครับ ยังไงฮะ
ขอส่วนใหญ่
เช่น เรื่องค่าไฟเรื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยฮะ ผมให้โอกาส state ในการชี้แจงเรื่องนี้ครับ หรือจะข้ามไปก่อน
ก็จริงแล้ว วันนี้แล้วเรื่องทุนใหญ่จริงๆผมว่าเองมันเป็นเรื่องของกลไก ภาพใหญ่มากกว่านะครับผมเองก็ไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นจะทุนใหญ่ด้านไหนก็ตามผมไม่รู้มันขึ้นอยู่กับจังหวะดังนั้นเนี่ย ผมเองอาจจะขอไม่อาจจะไม่พูดชี้ลงลึกแล้วกันครับเพราะว่า จริงๆแล้ว การที่ทุนใหญ่ อาจจะคิดว่าเราอาจจะกังวลว่าทุนใหญ่จะมากลืนทุนเล็กบริษัทเล็กๆอะไรเงี้ยดังนั้นหรือว่าการที่ทุนใหญ่จะมาเอื้อผมว่าตอนนี้มันก็ เขาเรียกว่าอะไรก็หลายหลายรัฐบาลนะครับตลอดหลายรัฐบาลที่ผ่านมา มันต้องมีบริษัทใหญ่ที่คอยเป็นภาพใหญ่ในการฉายภาพ แมกโคร แล้วก็ต้องมีภาพย่อยที่เขาต้องมาช่วยกันเกื้อหนุนผมว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ตอบเชิงลึกมากแต่ว่าผมว่ามันก็ เขาเรียกว่าอะไรจะพูดว่าการที่มี ทุนใหญ่สนับสนุนในบางมิติ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่คิดว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับประมาณนี้ดีกว่าครับ
เมื่อสักครู่จริงๆพรรคก้าวไกลเป็นสมาชิกของ SocDem นะครับ Social Democracy นะครับก็เป็นองค์กรระหว่างประเทศเหมือนกันนะครับ
ไม่หมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ ผมพูดถึง Liberal International ฮะไม่ใช่ Social Democrat ฮะ Liberal International เป็นองค์กรในโลกครับ อยู่มาตั้งแต่หลังสงครามโลกครับ
อ่ะคุณฟิล์มรัฐภูมิครับ พรรคพลังประชารัฐ อ่ะผมให้ขายลุงป้อมหน่อยอ่ะยังไงลุงป้อม ฮัลโหลฮัลโหล คนชอบบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ลุงป้อมนั่นแหละเป็นหนึ่งใน ตัวขัดแย้งแล้วจะมาก้าวข้ามความขัดแย้งยังไงอ้าว ยังไงฮะ
ไม่นะครับ คือถ้าเห็นเนี่ยครับก็จะเห็นภาพแกเป็นผู้ใหญ่ใจดี ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ยินข่าวแบบนี้นะผมจะได้ยินข่าวว่าแกไหวไหมมากกว่า แต่จริงๆบอกว่าแกแข็งแรง เราไม่ได้ส่งแกไปวิ่งนะครับผมเราเลือกผู้บริหารคนที่จะมารวมใจทุกๆพรรคเนี่ยเข้ามาบริหารประเทศให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ ผมก็มองว่าท่านเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้ว ท่านไม่เคยขัดแย้งกับใคร
อ่ะเอางี้
ท่านก็เลยคิดว่าก้าวข้ามความขัดแย้งไง
ครับ นั่งอยู่ข้างกันเนี่ยรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเนี่ยใกล้กันมากถ้าเทียบเป็น brand positioning เนี่ยนี่คือเป๊ปซี่กับโค้ก คือใกล้กันมากรสชาติสี ไม่เหมือนกันอย่างเดียวคือโลโก้
ครับ
ให้คุณฟิล์มพูดก่อนว่า เลือกลุงป้อมเนี่ยดีกว่ายังไง
ผมว่าดีกว่านะอย่างน้อยในเรื่องของ บุคลิกกับผมชอบลุงป้อมมากกว่า เพราะว่า ผู้นำอ่ะจะต้องโอนอ่อนไม่ใช่แบบว่า ผงผางอ่ะพูดตรงๆคืออันนี้เรื่องบุคลิกสองก็คือว่า คือ ลุงป้อมเขาเข้าได้กับทุกๆท่านนะฮะเข้าได้กับทุกๆฝ่ายวันนี้ผมไม่อยากเห็นภาพรัฐประหารหรือไม่อยากเห็นภาพแตกแยกทะเลาะกันอีกผมก็เลยมองว่าวันนี้จุดที่จะมา ประสานใจอ่ะต้องท่านประวิตรคนเดียวเลย การันตีเลย4 ปีไม่เกิดรัฐประหารแน่นอน ผมพูดแค่เรื่องนี้ ครับ
โอเคอ่ะ ขายลุงตู่นิดนึงอ่ะผมให้ขายลุงตู่อ่ะขายคนละแมตช์อ่ะ
ขายลุงตู่เลยฮะ ไม่รู้สิแต่ผมบอกว่าผมเป็นนักธุรกิจ ทำธุรกิจมา 20 ปีนะฮะ แล้วผมเห็นความเด็ดขาดตอนช่วง การที่แก้ปัญหา ตอนช่วงที่รัฐประหาร ผมว่าทุกอย่างมันสงบ สงบหมายถึงว่าความวุ่นวายทะเลาะกันผมยกตัวอย่างแล้วกันถ้าผมมีครอบครัวแล้วผมมีภรรยาอยู่ผมทะเลาะกันทุกวัน ผมไม่มีเวลาเอาสมองไปคิดในการทำมาหากินหรอกครับ แต่ผมเห็นว่าลุงตู่เป็นท่านที่ตอบโจทย์เรื่องของการที่ความเด็ดขาดนะครับความซื่อสัตย์ ผมเองก็ศรัทธาผมในเรื่องมาลงสส โดยเขาชูท่านเป็น นายก คือผมว่าเรื่องนี้ถึงแม้ท่านจะเป็นคนอาจจะบอกว่าท่านจะเป็นคนโวยวายแต่ผมเป็นคนปกติเนี่ยเวลาผมเห็นผู้ใหญ่ ที่อาจจะมีโวยวายไปแต่ผมรู้แล้วลึกๆคือคนใจดี ท่านตรงไปตรงมานั่นแหละครับออกจากหัวใจมาเป็นยังไงท่านก็พูดอย่างนั้น นี่คือความตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อนเหมือนนักการเมือง นะครับแต่นี้ท่านก็มาเป็นนักการเมืองแล้ว ส่วนหนึ่งท่านก็สังเกตได้ว่าปฏิกิริยาท่านก็ซอฟต์ลงเยอะนะครับผมว่าตอนนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ดึงดูดประชาชน ให้เข้าใจว่าโอเคตัวตนท่านจริงๆท่านคนใจดีมากนะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีนักข่าวชอบไปแหย่ ท่าน นะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญว่าท่านอาจจะทำงานมาเยอะแล้วเนื่องจากรับผิดชอบระแบบปัญหาของประเทศไว้เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องช่วย ผมมีความศรัทธาในลุงตู่มาก
เปลี่ยนจริงอันนี้ผมเห็น เล่นตะกร้อแล้วตอนนี้ถือลำโพงถือโทรโข่งแล้วตอนนี้
ครับ ใช่ครับ ผมก็ยืนอยู่หลังลุงตู่ตอนเตะตะกร้อเนี่ยแหละครับคอยจับดูแลท่านอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเห็นว่าท่านมีเพราะว่าเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับเข้าถึงได้ง่ายนะครับจริงแล้วก็เราเห็นได้ครับว่าทุกคนก็เดินลงพื้นที่เจอทุกคนรักลุงตู่ทุกคน เพราะอะไรท่านคนที่เข้าใจ จะเห็นเลยว่าตรงไปตรงมาใจดีนะครับ
โอเคครบถ้วนครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับทั้ง5พรรคการเมืองนะครับขอบคุณครับ